จังหวัดชลบุรีจัดงานโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร เฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2566 ณ อาคารองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี เทศบาลตำบลธาตุทอง อำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรี โดยมีนายนิติวิวัฒน์วานิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี เป็นประธานเปิดงาน นายอิทธิพงษ์ จักรีมงคล นายอำเภอบ่อทองกล่าวต้อนรับ นายดำรงดีเจริญวงกุล นายกเทศมนตรีตำบลธาตุทอง กล่าวบรรยายสรุปข้อมูลและสภาพปัญหาพื้นที่ และนายบุญลือคงสูงเนิน เกษตรจังหวัดชลบุรี กล่าวชี้แจงวัตถุประสงค์ของการจัดงาน และมีหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำชุมชน ผู้นำท้องถิ่น เข้าร่วมการจัดงานในครั้งนี้ นายนิติวิวัฒน์วานิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีได้กล่าวว่า กระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีภารกิจที่สำคัญอย่างหนึ่ง คือการวิจัยและพัฒนาพันธุ์ รวมถึงเทคโนโลยีอื่นๆ ก่อนจะนำผลการวิจัยไปถ่ายทอดความรู้สู่เกษตรกร เพื่อเป็นการพัฒนาการผลิต และแก้ไขปัญหาการผลิตสินค้าเกษตรของตนเอง ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ โดยปกติจะดำเนินการในหลายรูปแบบ เช่น การฝึกอบรม การสาธิต การจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ รวมทั้งการส่งเจ้าหน้าที่ไปพบปะเกษตรกรในพื้นที่ โดยเฉพาะกรณีของการเกิดโรคแมลงศัตรูพืชระบาดอย่างรุนแรง จนเกษตรกรไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ตามลำพัง อย่างไรก็ตามการดำเนินงานดังกล่าวจะประสบความสำเร็จได้นั้น จะต้องได้รับความร่วมมือจากพี่น้องเกษตรกรด้วย ซึ่งเกษตรกรต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของทางราชการอย่างเคร่งครัด การระบาดของโรคแมลงจึงจะลดน้อยลงหรือหายไป ด้านนายบุญลือคงสูงเนินเกษตรจังหวัดชลบุรีได้กล่าวว่า โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่มีวัตถุประสงค์ เพื่อให้บริการแก่เกษตรกรในการแก้ไขปัญหาการผลิตด้านการเกษตรได้อย่างรวดเร็ว อย่างทั่วถึง และสอดคล้องกับความต้องการของเกษตรกร ซึ่งมีการบูรณาการความร่วมมือกัน ระหว่างหน่วยงานวิชาการ หน่วยงานส่งเสริม และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมพัฒนาฟื้นฟูเกษตรกร ให้สามารถทำการผลิตการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน โดยเป็นการปฏิบัติงานในเชิงรุก ที่ทำให้เกษตรกรในพื้นที่เป้าหมายที่มีปัญหาให้ได้รับการบริการทางการเกษตร เช่น การวิเคราะห์ดิน การวินิจฉัยโรคพืช โรคสัตว์ โรคสัตว์น้ำ รวมถึงการถ่ายทอดเทคโนโลยี และฝึกอบรมความรู้การเกษตรเสริมเพิ่มเติมควบคู่กันไปด้วย ในการนี้การจัดกิจกรรมคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ สำนักงานเกษตรจังหวัดชลบุรีได้ร่วมกับหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ หน่วยงานภาคี และหน่วยงานเอกชน ซึ่งภายในงานประกอบไปด้วยการให้บริการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ การบริการด้านคลินิกดิน คลินิกพืช คลินิกปศุสัตว์ คลินิกประมง คลินิกบัญชี คลินิกชลประทาน คลินิกสหกรณ์ คลินิกกฎหมาย คลินิกอื่นๆ และการให้บริการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนการจำหน่ายสินค้าชุมชนของอำเภอบ่อทอง โดยมีเจ้าหน้าที่ผู้เข้าร่วมงานจำนวน 181 คน และพี่น้องเกษตรกรให้ความสนใจร่วมรับบริการมากกว่า 450 คน